นี่นะครับ 3 อย่างเนี่ย60 บาทดู หมึกเขา ป้าบอกว่าจะขึ้นราคาก็สงสารคนกินโอ้โหดูกุ้ง นี่ปลาอินทรีถ้าปลาอินทรีอย่างเดียวก็50 บาทเองนะครับ โอ้น่ากินมาก
ขอปรุงเครื่องก่อนแล้วนี่อ่ะปรุงเครื่องแล้วเดี๋ยวใส่น้ำไปเลย
ฟักทองยังเหลือไหมอ่ะ เอาฟักทองห้า
ออกมาขายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ออกมาตี 5จ้ะ
ตี 5ออกแล้ว
เอาฟักทอง50เอากล้วย20อ๋อมีแต่ฟักทองอย่างเดียวเหรอคะ
เหลืองไม่ไป อันนี้ปลากุ้งบุกสามจาน
ครับ วันก่อนมา9 โมงไม่เจอ
ไม่ได้ขาย
ปกติ9 โมงก็ยังอยู่ใช่ไหม อ๋อครับ
10 โมงอ่ะ
อ๋อขายถึง10 โมง
10 โมงก็เริ่มเก็บแล้วอ่ะ
ครับ แสดงว่าวันนั้นไม่ได้ขาย จะจอดอยู่ตรงไหนบ้างครับ
จอดตรงนี้แหละ
ตรงจุดนี้ประจำใช่ไหม
หลายคิวอ่ะ
ร้านนี้ก็จะเป็น มอเตอร์ไซค์พ่วงนะครับ ชื่อป้าแกบ อย่างทะเลเนี่ยเขาขายอยู่60 บาท ถ้าข้าวต้มปลาอินทรีอย่างเดียวก็50เนาะ วัตถุดิบสดมากครับน่ากินมาก
อื่นก็ขายกัน80 ล้านแล้ว
ครับ
ไม่ดีแล้ว ขึ้นไม่ได้ สายคนกินสายคนกินอีก
ตรงนี้ ไม่ต้องกลัวความสดเลยเนาะเพราะอยู่ติดทะเลเลย นี่นะ โอ้น่ากินมาก นี่คือ60 บาทนะ ก็ตักปริมาณปกติ สุดยอดครับ
ไม่เอียงก็ไม่ลำเอียง
ข้าวต้มปลาถุงหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปชิมกัน นี่นะครับ 3 อย่างเนี่ย60 บาทดู หมึกเขา ป้าบอกว่าจะขึ้นราคาก็สงสารคนกินโอ้โหดูกุ้ง นี่ปลาอินทรีถ้าปลาอินทรีอย่างเดียวก็50 บาทเองนะครับ น้ำซุปเขาเชงเชง วัตถุดิบเขาเนี่ยดูนะ หมึก ผมใส่น้ำส้มหน่อย พริกป่นหน่อย หมึกอร่อยมากสดกรอบเด้งมากเลยครับ นี่ดูกุ้ง ร้านนี้คนพื้นที่เขากินเยอะ โอ้โหกุ้งสดมาก กุ้งสดมาก เต็ม10ครับร้านนี้